นี่น้ำมันซึมเสร็จแล้วจ้ะ ว่าหอมหอมน้ำมัน สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิงคุณพ่อบ้านเฮ็ดตะเกียงกันลม นี่เฮ็ดจั่งใดไปฟังคุณพ่อบ้านอธิบายต่อเลยจ้า
ก็มี ขวด เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็อันนี้ เป็นเอามาทำเป็นที่กันลมเจาะรูแล้วนี่ให้มันเสียบสวมเข้าไปอย่างนี้ได้ นะ
อืม
แล้วก็มีจุกลมมอเตอร์ไซค์ มีกระดาษเช็ดชู่ทำเป็นไส้ ก็หาได้แค่นี้แหละไม่มีอะไรละที่พอจะเป็นไส้ได้ เดี๋ยวเราจะแล้วก็จะ เจาะ ฝา เสียบอันนี้เข้าไปได้ ที่เลือกใช้กระดาษทิชชู่เพราะมันหาง่ายในบ้าน แล้วก็ผมเคยเอาไปก่อไฟอยู่มันก่อติดมันก็ น่าจะเป็นตะเกียงได้เหมือนกัน ใส่นี่เข้าไปคืน
วันนี้เราจะเอาไว้ใช้เป็นครั้งคราวยามไฟดับเนาะ ใช่ไหมคุณพ่อบ้าน
ใช่ มันก็ดับบ่อยอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็ดับไม่นานหรอก ถ้าจุดแล้วไม่เดินไปไหนมันก็ไม่ดับหรอกไอ้เนี่ย ตะเกียงเนี่ย แต่ถ้าจุดแล้วเราเดินไปด้วยเนี่ย ก็เลยคิดที่จะเอาอันนี้มาทำให้มันก็หมุนได้เวลาเราเดินไปเนี่ย เดินไปลมมันก็จะผ่านเข้ามาทางนี้ ก็จะช่วยบังดีก็เอามือไปบัง
อืม
คว่ำให้น้ำมันมันออกมาก่อน
น้ำมันซึมเสร็จแล้วจ้ะ ว่าหอม หอมน้ำมัน
คือบติด
<laughs> มาละ หอมน้ำมันเฮาใส่น้ำมันที่เหลือใส่เนาะ น้ำ
ทอดอะไรมาก็หอมมันนั่นแหละ
เออ แล้ว โอเค นี่ลมแห้งได้นี่ข้างนอก เห็นกระดาษทิชชู่บ่ปลิวไวๆนี่ เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้บ่พลาด ในคลิปต่อๆไปของพวกแพนนำเด้อจ้า